เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านบริการกดผลและกด game pass ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Tree Bux ร้านบริการกดผลและกด game pass rate สิบไม่ว่าจะเป็นบริการกดผลและกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ Shindo Life รวมถึงบริการกดเพจ All Star Tower Defense และบริการกดตัวละคร Bed War ครบจบในร้านเดียวต้องร้านนี้เลย Tree Bux โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็อยู่กับผม PeaKer นะครับผมนะครับก็วันนี้นะเรามาอยู่กันใน map Master Piece นะครับผมซึ่งเป็น map เปิดใหม่นะครับผมเป็น test อยู่นะครับเป็นเป็น test beta นะครับผมก็เป็น map เพื่อนผมเองนะผม KINGNONKD นะก็วันนี้นะก็จะมาเล่นรีวิวให้ดูนะครับผมว่า map นี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะก็เดี๋ยวรอเปิดเร็วๆนี้นะครับผมน่าจะอีกไม่นานนะน่าน่าจะนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ทำได้เยอะพอสมควรแล้วนะโอเคก็ก่อนจะไปดูนะว่า map นี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคโอเคอุ้ยมีคนเข้ามาด้วยทุกคนโอเคก็ตอนนี้ก็เปิดเป็น test อยู่นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันบ้างนะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วนะตอนนี้ก็เหมือนจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะแต่แต่เหมือนจะมีผลปีศาจแล้วนะคือผมไม่ได้ขอมันด้วยดิเออโอเคก็เดี๋ยวมาที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรหน้าเมนูก่อนละกันเมนูนะเมนูมีอะไรบ้างมี stat อย่างเดียวเมนูตอนนี้นะผมมีอะไรบ้างนะก็มี stat อย่างเดียวอยู่เลยนะ stat ก็เอ่อก็เหมือนปกติทั่วไปนะเป็น Strength Defense Stamina Sword แล้วก็ Devil Fruit นะครับผมซึ่งมี point อยู่สามอันก็อัพไอ้นี่ไหม Stamina ไหม Strength ด้วยแล้วก็อ่ะอัพอย่างละหนึ่งละกันโอเคก็อัพได้นะครับแล้วก็มี restat เอ่อใช้ Robux นะครับผมเจ็ดสิบห้า Robux นะในการ restat นะครับผมโอเคแล้วมาดูที่หมัดกันบ้างหมัดเลขหนึ่งนะครับเอ่อถ้าต่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะ อุ้ยมี uppercut ด้วย อ๋อเป็นแยบซ้ายแยบขวาแล้วก็ uppercut นี่ไง uppercut โอเคถ้ากระโดด มีท่าวิ่งไหมไม่มี โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตรง monster กันบ้างอันนี้เป็นอะไร take quest รับ quest เหรอกดตัว T นะผมเพื่อรับ quest นะกดเอ่อเลเวลหนึ่งบวก ตี bandit นะครับผมห้าตัวนะก็ตอนนี้มีแค่หมัดอย่างเดียวนะครับ ใช้หมัดตี Bandit โอเค Bandit ไม่ได้ไม่ได้โหดมากนะ โอเค ก็พอไหวนะ โอเค ก็เดี๋ยวลองตีดูนะว่า quest หนึ่งนะ จากเวลหนึ่งจะขึ้นไปเวลเท่าไหร่ แต่ถ้าตามปกติก็ quest quest ละเวลป่ะทุกคน นะ ก็จะประมาณนั้นนะ น่าจะ quest ละเวลนะ โอเค ตัวที่สามตายยากอยู่นะ รวมมอนได้ไหมอ่ะสาม โอเค รวมมอนตีทีเดียวแล้วกัน โอเค ทีเดียว เอ้ยเฮ้ย เอ้า โอ้โห ลืมดูเลือดทุกคน สรุปผมตาย โอ้โห แล้วตาย ตายแล้ว quest มันอันนี้ด้วยอะแล้ว stat ที่อัพไปคือยังไง โอ้ ตายแล้ว quest หายด้วยทุกคน โอ้โห map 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 มันยังไม่อันนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวตีใหม่ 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 โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ คือผมอยากรู้ไงว่า มัน มันตี quest หนึ่งมันได้เวลเท่าไหร่ โอ้โห ตายเฉย งง งงนะทุกคน ไม่คิดว่าจะตาย เฮ้ย ตีไม่ไหวจริงดิ ทำไมตอนแรกเหมือนจะไหว ไม่ไหววะทุกคน เลือด เลือดไม่พอละ ตีไม่ไหวนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะผมเป็นที่ฟาร์มสำหรับเลเวลหนึ่งนะ เป็น bandit ครับ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็เหมือนจะมีหมอกหมอกอยู่นะ เป็นแบบ มันจะมองยากนิดนึงนะคุณผู้ชม เฮ้ย โอเค เดี๋ยวมาดูท่ากระโดดหน่อย อ่าเขาเรียกว่าอะไร เดินชมจันทร์เหรอ ใช่ปะ กระโดด อ่ะ เอา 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 โอ้ เมื่อกี้ยังกระโดดติดอยู่เลย พอซูมใกล้ๆกระโดดไม่ติดซะงั้น อ่า นี่ไง กระโดดได้ละสองที สงสัย stamina ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูตรงไหนบ้าง อันนี้เป็นเกาะแรกนะ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับเกาะแรก อืม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ อืม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมนะ โมเดลต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ชมชมเพื่อนหน่อยละกันนะครับผมก็โอเคเลย แต่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มันคือมันยังไม่เสร็จเนาะ ก็ยังพูดเต็มปากไม่ได้นะ ก็ต้องรอให้ทำให้เสร็จก่อนละกันนะ ถึงจะว่าได้นะครับ โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีห้องอะไรด้วย เข้าได้ไหมเนี่ย อ๋อ เข้าไม่ได้ โอ้ ตอนแรกนึกว่าเข้าได้นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลของอะไรอะอาวุธอะไรพวกนี้กันใน Discord ละกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัดไปหน้า Discord นะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะมาอยู่กันหน้า Discord ของ Master Piece นะครับผม โอเคนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันแรกเลยละกันเหมือนจะเป็นโมเดลของดาบโยรุนะครับ นี่เลยท่าฟันนะแล้วก็รูปทรงดาบโยรุ นี่ตอนเคลือบฮาคิเฮ้ย สวยสวยสวยถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับดาบแล้วก็การเคลือบฮาคินะ สวยนะสวยนะผมชอบฮาคิแบบนี้มากเลย คือฮาคิแบบเต็มตัวแบบ Blox Fruits ผมว่ามันมันก็โอเคนะ แต่แบบนี้มันเท่นะ มันเท่นะครับผม โอเคต่อไปเป็นด้านของดาบเหมือนกัน อันนี้คือดาบอะไรเนี่ยโยรุ บี สอง เหรอ น่าจะโยรุ บี สอง นะทุกคน อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่น่าน่าจะคล้ายๆโยรุอะแต่ไม่รู้ว่าใช่โยรุไหมนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ อันนี้เป็น ผลน้ำแข็งนะครับ อุ้ย เป็นผลน้ำแข็งนะ เป็นเดินบนน้ำ เอ้ย จะเรียกว่าเดินไหมเรียกว่าวิ่งบนน้ำ แล้วก็มี เป็นเหมือนจะเป็นหอกน้ำแข็งนะ หอกน้ำแข็งที่ในการ์ตูนนะครับผมที่เคยใช้หอกนะ ก็เป็นหอกน้ำแข็งกับ วิ่งบนน้ำนะครับผม แล้วก็น่าจะมี skill พวก skill นก ไม่ก็ skill อะไรสักอย่าง skill แบบว่า ปล่อยน้ำแข็งออกจากเท้าออกจากมืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นเกาะเกาะใหม่ใช่ไหม ก่อนที่จะมาอัปเดตหน้าใช่ไหม รูปทรงเกาะ อืม ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ค่อยออกเลยนะ ก็เดี๋ยวรอตัวเต็มละกัน ทางด้านของผลปีศาจนะ ก็มีผลอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มี อ่ะให้ผมเดานะทุกคน หนึ่งละผลไฟเมละ สองละน่าจะผลโกมุ อันนี้เลย สามอันนี้เลยผลสไปซ์หรือเปล่า ไม่ก็ผลไอเนี่ยผลผลของบาร์กี้อะทุกคน ผลแยกส่วน แล้วก็สีฟ้าๆนี้ไม่แน่ใจ ผลฟินิกซ์หรือเปล่า ผลฟินิกซ์ไม่น่ารูปอย่างนี้นะ คือผมเดาไม่ค่อยออกเลยผลสีฟ้านะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่หลักๆก็น่าจะมีกันครบแหละ เอ้ย น่าจะผลน้ำแข็ง ใช่ใช่ใช่เพราะเราเพิ่งดูไอ้นี่มา นี่ผลน้ำแข็ง เออ น่าจะผลน้ำแข็งนะ ก็ประมาณนี้หลักๆนะ แต่น่าจะมีผลผลเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลย อันนี้ก็เป็นเกาะแรกนะครับผมที่เข้าไป test เมื่อกี้นะ เป็นเกาะนี้นะครับ ก็โอเค ก็ทำออกมาได้โอเค ภาพก็สวยนะครับ ก็โอเค ถือว่าทำได้ดี แล้วก็อย่างสุดท้าย คืออะไร กินผล อ๋อ เป็นแอนิเมชันในการกินผล เฮ้ย เท่เท่เท่จัดเท่จัดเท่จริง เพื่อนผมโคตรตึงอะทุกคนเฮ้ย ถ้ากินเฟี้ยวอะเออ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ถูกใจครับผม อันนี้ถูกใจนะ โอเค ก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วนะ ก็เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ ขี้เกียจเข้าเกมแล้วนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเข้าไปปิดในเกมก็ได้ไป ก็แค่กด เออ อันนี้เข้ามาในเกมแล้วกันนะ โอเค ปิดในเกมก็ได้ครับ อืม โอเคครับผม ก็สำหรับการมารีวิว map ในวันนี้นะครับผมสำหรับ map อะไรอะ Master Piece นะครับ เป็น map เพื่อนผมเองนะ ก็มาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะ ถ้าเปิดเต็มนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบแล้วกันนะ อันนี้เป็น test อยู่นะ ใครอยาก test ก็เข้ามา test กันได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ test ไว้ใต้ description ละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาทดลองเล่นนะ ก็ตอนนี้มีแค่ test แค่ในคอมนะผม พี ซี นะ ในโทรศัพท์ยังเล่นไม่ได้นะครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะผมก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยโอ้ยกดกระดิ่งเออฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอ้โห ลิ้นเป็นไรไม่รู้ โอเคครับผม see you บ๊ายบาย จุ๊บๆครับ สวัสดีครับผม